สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับสาระดีๆจากช่องเรียนรู้กับครูกันยานะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างแบบฝึกสะกดคำบัญชีคำพื้นฐาน วิชาภาษาไทยชุดที่สองนะคะ มาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านสะกดคำ สำหรับนักเรียนที่อ่านสะกดคำได้แล้ว นักเรียนสามารถข้ามขั้นตอนการอ่านสะกดคำ ไปอ่านเป็นคำได้เลยนะคะแล้วก็สามารถทดสอบการอ่านของตนเองด้วยการเล่นเกมอ่านได้อ่านคล่องนะคะ ถ้าพวกเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกิจกรรมการอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ก อะ นอ กัน ไม่โท กั้น กั้น อ่านว่ากั้น ก อา ก กาก กาก อ่านว่ากาก ก อา นอ การ ไม่โทก้าน ก้าน อ่านว่าก้าน ก อา ม กาม กาม อ่านว่ากาม ก อา ยอ กาย ไม่เอกกาย กาย อ่านว่ากาย ก อา ว กาว กาว อ่านว่ากาว ก อำ กำ นอ อะ นอ นัน กำนัน อ่านว่ากำนัน ก อำ กำ ลอ ไอ ไล กำไล อ่านว่ากำไล ก อิ งอ กิ้ง ไม่โทกิ้ง ก อา กา ไม่เอกกา กิ้งก่า อ่านว่ากิ้งก่า ก อี กี ลอ อา ลา กีฬา อ่านว่ากีฬา ก อุ นอ กุน ชอ เอีย งอ เชียง กุนเชียง อ่านว่ากุนเชียง ก อุ มอ กุม อุ้ม อ่านว่ากุม กอ เอ เกะ กอ อะ กะ เกะกะ อ่านว่าเกะกะ กอ เอ งอ เกง ไม้โทเก้ง เก้ง อ่านว่าเก้ง กอ เอีย วอ เกียว ไม้โทเกี้ยว เกี้ยว อ่านว่าเกี้ยว กอ แอ นอ แกน ไม้เอกแก่น แก่น อ่านว่าแก่น กอ โอ งอ โกง โกง อ่านว่าโกง กอ โอ ยอ โกย โกย อ่านว่าโกย หลังจากที่นักเรียนอ่านสะกดคำได้แล้วจนคล่องนะคะ เราก็จะมาฝึกอ่านเป็นคำนะคะ ที่คุณครูได้จัดเตรียมไว้มาทดสอบเรานะคะ ว่าเราได้อ่านบัญชีคำพื้นฐานได้ทุกคำหรือเปล่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มอ่านกันเลยค่ะกั้น กาก ก้าน กาม ก่าย กาว กำนัน กำไล กิ้งก่า ลีลา กุนเชียง กุม เกะกะ เก้ง เกี้ยว แก่น โกง โกย โกศล ขด ต่อไปเราจะมาประเมินการอ่านของตนเองด้วยการเล่นเกมอ่านได้อ่านคล่องกันนะคะ